สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูวันเฉลิมติวสร้อยนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับวันนี้นะครับเราจะเรียนในหน่วยที่4ครับแรงในชีวิตประจำวันครับ ในหน่วยที่4นั้นนะครับจะมีเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันอะไรบ้างนั้นเรามาดูแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้กันดีกว่าครับนักเรียน การหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุครับและแรงเสียดทานผลของแรงเสียดทานครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการรวมแรงที่กระทำต่อวัตถุครับ นักเรียนเคยออกแรงไหมครับ ครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยหลายๆคนก็เคยออกแรงแม้กระทั่งครูหรือใครหลายๆคนก็ต้องออกแรง ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้เราไปเรียนรู้กันเลยครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดว 2.2 ป .5 ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ1ครับนักเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายวิธีการหาแรงลัพธ์ของแรงเนี่ยหลายแรงที่มากระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกันได้ครับ 2. เขียนแผนภาพนะครับแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุเกี่ยวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันได้ครับ และ3นะครับรับผิดชอบมีความมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายครับ เอาละครับนักเรียนครับจากภาพนี้นะครับนักเรียนใช้ทักษะการสังเกตนิดนึงครับว่าภาพทั้ง6ภาพนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างไรครับในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันครับ จากภาพทั้ง6ภาพนี้เนี่ยคุณครูเชื่อเหลือเกินครับว่านักเรียนเนี่ยรู้จักทั้ง6ภาพเลยว่าเป็นกิจวัตรอะไรบ้างไม่ว่าจะการผลักรถยนต์เล่นสเก็ตบอร์ดออกแรงเตะฟุตบอล หรือแม้กระทั่งนวดไหล่นะครับ และมาดูครับว่าทั้ง6ภาพนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับที่กระทำต่อวัตถุ ดูจากภาพแล้วอะไรบ้างครับ เป็นอะไรครับ เป็นมือของเราหรือแม้กระทั่งเท้าของเราหรืออาจจะเป็นอวัยวะส่วนอื่นก็ได้ที่สามารถกระทำต่อวัตถุครับอาจจะไม่ใช่แค่มือหรือเท้านะครับ ต่อไปครับนักเรียนแล้ววัตถุนะครับที่ถูกมือและเท้าเนี่ยมากระทำต่อวัตถุเนี่ยวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ จากภาพส่วนใหญ่เนี่ยทั้ง6ภาพนี้นะครับวัตถุจะเกิดการเคลื่อนที่หรือขยับเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนทิศทางใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเปลี่ยนความเร็วก็ได้หรือหยุดความเร็ว แต่ครูสังเกตภาพหนึ่งนะภาพนี้จะแตกต่างจากที่อื่นครับ นั่นก็คือการนวดไหล่นั่นเอง วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับนักเรียน วัตถุเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งของกองลังหรือตู้หรือลูกฟุตบอลหรือรถยนต์ครับอาจจะเป็นร่างกายของเราหรือว่าของเพื่อนเราก็ได้ อย่างภาพนวดไหล่เนี่ยแรงที่เกิดกับวัตถุนะครับอาจจะไม่ใช่การขยับไม่ใช่เกิดความเร็วหรือหยุดความเร็วนะครับอาจจะเป็นการเกิดความรู้สึกมีแรงกดทับหรือมีแรงบีบนั่นเองครับ และภาพทั้ง6ภาพนี้นะครับสิ่งที่มากระทำต่อวัตถุเนี่ยจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าแรงนั่นเองครับโอเคครับเมื่อนักเรียนรู้แล้วว่ามีแรงมากระทำต่อวัตถุผลที่เกิดขึ้นน่ะเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าผลของแรงครับอาจจะเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนขนาด เปลี่ยนตำแหน่งหรือเกิดความเร็วขึ้นลดความเร็วลงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลของการกระทำของแรงครับ ภาพต่อไปครับนักเรียนให้นักเรียนสังเกตภาพนี้นะครับด้านซ้ายมือและด้านขวามือครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นการนวดแป้งใช่ไหมครับ ด้านขวาเนี่ยเป็นการปั้นโอ่งหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาที่ทำออกมาให้มีลักษณะรูปแบบทรงกลมหรือตามที่ต้องการ คำถามแรกครับนักเรียนการนวดแป้งมีแรงที่มากระทำต่อแป้งกี่แรงครับ กี่แรงนะเราใช้มือสองข้างนวดแป้ง แบบนี้ถือว่ามีกี่แรงครับ ใช่แล้วครับคำตอบคือมี2แรงครับ2แรงที่ว่านั้นก็คือ2มือเรานั่นเอง และภาพต่อไปเนี่ยเป็นการปั้นโอ่งมีแรงที่กระทำต่อดินกี่แรงครับ ให้นักเรียนดูลักษณะของภาพนะครับแล้วดูว่านิ้วหรือว่าชิ้นส่วนอวัยวะเนี่ยไปสัมผัสโอ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง คำตอบก็คือมี2แรงครับนั่นก็คือด้านในกับด้านนอกที่กำลังจะทำขอบโอ่งใช่ไหมล่ะครับ และวิธีการหาแรงลัพธ์ของแรงทั้งสองภาพนี้นะครับที่มากระทำต่อวัตถุเนี่ย หาอย่างไร หายังไงครับ ก็คือหาจากผลของแรงที่มากระทำต่อวัตถุอาจจะวัดจากแรงที่มากระทำต่อวัตถุได้นั่นเองครับ การออกแรงนะครับในการดึงหรือว่าผลักวัตถุใดวัตถุหนึ่ง ไม่จำเป็นนะครับจะต้องมีแรงมากระทำเพียงแรงเดียวครับ อาจจะมีหลายแรง10แรง100แรง1,000แรงก็ได้ครับนักเรียนครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมนะครับเราไปดูคำถามสำคัญกันดีกว่าครับคำถามสำคัญในบทเรียนนี้แรงที่กระทำต่อวัตถุอาจมี1แรงหรือมากกว่า1แรงก็ได้ แล้วถ้ามีแรงมากระทำต่อวัตถุมากกว่า1แรงล่ะ จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงกับวัตถุอย่างไรครับกิจกรรมในบทเรียนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการรวมแรงที่กระทำต่อวัตถุ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทดลองในกิจกรรมนี้นะครับก็คือ 1 ถุงทรายครับและ 2 เครื่องชั่งสปริง วิธีทำนะครับ1ครับให้นักเรียนนะครับแต่ละกลุ่มหรือนักเรียนอาจจะทำเดี่ยวก็ได้นะครับวางถุงทรายไว้ที่พื้นเรียบครับจะบนโต๊ะก็ได้หรือว่าจะที่พื้นของห้องเรียนก็ได้ แล้วให้นักเรียนนะครับใช้เครื่องชั่งสปริงเนี่ยนะครับเกี่ยวหูถุงทรายไว้ครับแล้วออกแรงดึงในแนวเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ สังเกตขนาด และทิศทางของการเคลื่อนที่ครับ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเครื่องชั่งสปริงเนี่ย มีค่าของแรงบอกอยู่นะครับมันจะมีสเกลบอกมีกรัมแล้วก็นิวตันบอกอยู่ด้วยให้นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับทำซ้ำแบบข้อที่1เลยแต่เราจะเพิ่มเครื่องชั่งสปริงครับเป็น2เครื่องชั่งเลย แล้วก็ออกแรงดึงในแนวราบเช่นเคยครับ ให้สังเกตขนาดและทิศทางของถุงทรายมาครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนบันทึกการสังเกตบันทึกผลการทำกิจกรรมโดยเขียนลูกศรแสดงทิศทางของการออกแรง และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับตารางบันทึกผลกิจกรรมครับก็จะมีการใช้เครื่องชั่งสปริงครั้งที่1และครั้งที่2แล้วก็ผลของแรงทิศทางของแรงการเคลื่อนที่ของแรงครับ เอาละครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วไปดูคำถามก่อนทำกิจกรรมนะครับการทดลองนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรครับนักเรียนครับ วัตถุประสงค์ของครูก็คือ เพื่อศึกษาผลของการใช้แรงที่มากกว่า1แรง ข้อต่อไปครับนักเรียนคิดว่าค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง1อันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่าของแรงเครื่องชั่งสปริง2อันหรือไม่ครับ1อันกับ2อัน ออกแรงกระทำต่อวัตถุจะมีค่าของแรงที่ทำไมครับเท่ากันอยู่ดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัตถุมีขนาดทำไมครับเท่าเดิมวัตถุมีลักษณะก็คือวัตถุเดิมนั่นเองครับ เอาละครับก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะครับอยากให้นักเรียนใช้ทักษะการสังเกตและบันทึกผลให้ดีนะครับว่ากิจกรรมการทดลองนี้เป็นยังไงบ้างการใช้เครื่องชั่งสปริง1อันและ2อันครับ เอาละครับจากคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณครูก็ใช้เครื่องชั่งสปริงลากไปแล้วครับ บนวัตถุบนพื้นแนวราบนะครับ1อันผ่านไปแล้วอันนี้ก็ใช้2อันครับนักเรียนครับสังเกตนะครับว่าลักษณะการลากของครูเนี่ยจะง่ายขึ้นเมื่อมีเครื่องชั่งสปริง2อันเข้ามา ไปดูอีกครั้งหนึ่งครับเครื่องชั่งสปริงอันแรกนะครับก็ลากวัตถุแล้วก็ให้นักเรียนสังเกตสเกลบนเครื่องชั่งสปริงด้วยนะครับ พอเราใช้เครื่องชั่งสปริง2อันเนี่ยสเกลก็ปรากฏว่ามันลดลงครับแรงที่กระทำต่อวัตถุจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยแหละ จากกิจกรรมการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามาบันทึกผลกิจกรรมในตารางนี้กันเลยครับนักเรียนตัวอย่างคำตอบนะครับนักเรียนอาจจะใช้วัตถุนะครับที่มีน้ำหนักที่มากกว่าหรือน้อยกว่าของครูก็ได้นะครับไปดูผลการบันทึกกิจกรรมกันนะครับข้อที่1ครับนักเรียนเครื่องชั่งสปริง1อันนะครับเราออกแรงดึงไปที่4นิวตันครับแล้วผลรวมของแรงนั่นก็คือ4นิวตันทิศทางการออกแรงนะครับแน่นอนครับว่าไปทางด้านขวามือครับแล้วก็มีลูกศรเนี่ยที่มีลักษณะขนาด ตามภาพที่เห็นนะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของถุงทรายก็คือมีทิศทางตามแรงดึงนั่นเองครับ ข้อที่2ครับเครื่องชั่งสปริง2อันที่ทำการลากในแนวขนานกันนะครับ เครื่องชั่งสปริงอันแรก ออกแรง2นิวตันครับอันที่2ก็2นิวตันจะสังเกตนะครับว่าลดแรงมาถึงครึ่งหนึ่งเลยแต่ผลรวมของแรงนะครับก็เท่ากับ4นิวตันเท่ากันเลยครับ ซึ่งทิศทางการออกแรงเนี่ยจะเกิดเป็นลักษณะก็คือมีลูกศร2ลูกศรครับชี้ไปทางด้านขวามือแต่ขนาดของลูกศรทำไมครับลดลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วทิศทางการเคลื่อนที่ของถุงทรายนะครับก็จะมีทิศทางตามแรงดึงทั้งสองครับ จากการบันทึกกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนมาเข้าสู่คำถามหลังกิจกรรมกันครับข้อที่1ครับเมื่อดึงถุงทรายนะครับโดยเครื่องชั่งสปริง1อันเนี่ยกับการดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง2อันในแนวราบและแนวขนานกันนะครับ ขนาดของแรงรวมจะเท่ากันหรือไม่ครับ และมีทิศทางเหมือนกันหรือไม่คำตอบคือ มีขนาดและทิศทางที่ทำไมครับเท่ากันและทิศทางเดียวกันครับ จากคำถามหลังกิจกรรมนะครับคุณครูจะพานักเรียนนะครับไปสรุปความรู้ร่วมกันครับว่ากิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เราได้ทดลองเกี่ยวกับเรื่องแรงที่มากระทำต่อวัตถุเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามีแรง2แรงนะครับนักเรียนที่มากระทำต่อวัตถุที่เกิดทิศทางในแนวเดียวกันนะครับอาจจะเป็นทางซ้ายทางขวาหรือขึ้นหรือลงเนี่ยวัตถุนั้นนะครับจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงทั้งสองแรงนั้นครับ แรงหมายถึงสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนรูปทรงจากเดิมทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่เร็วขึ้นครับ หรืออาจจะเคลื่อนที่ช้าลงหรืออาจจะหยุดการเคลื่อนที่ไปเลยก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ครับ การหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับอาจทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่โดยเปลี่ยนจากวัตถุที่อยู่นิ่งให้เริ่มเคลื่อนที่หรือวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่นั้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นครับ หรืออาจจะเคลื่อนที่ช้าลงหยุดนิ่งหรือเปลี่ยนทิศทาง แรงนะครับยังสามารถทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างและขนาดได้อีกด้วยนะครับ เมื่อแรง2แรงนะครับมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันเนี่ยผลลัพธ์ของแรงนะครับก็คือผลรวมของแรงทั้ง2แรงนั่นเองทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำครับ และผลลัพธ์ของแรงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงลัพธ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับร่วมกันวางแผนเขียนแผนภาพแสดงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันจากกิจกรรมการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อมีแรงกระทำมากกว่า1แรงนะครับให้นักเรียนเนี่ยจัดทำเป็นชิ้นงานตกแต่งให้สวยงามเลยนะครับ แบบประเมินชิ้นงานของครูเนี่ยก็จะมี4ระดับนะครับก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยจัดกระทำแผนภาพที่นักเรียนร่วมกันวางแผนนะครับนำเสนอแบบชัดเจนถูกต้องและครอบคลุมเนื้อหาเชื่อมโยงไปถึงภาพรวมได้ด้วยครับ และนี่ก็คือตัวอย่างแผนภาพนะครับที่คุณครูให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการดึงวัตถุด้วยเครื่องชั่งสปริง1อันครับ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูคลิปวิดีโอการทดลองไปใช่ไหมครับ ก็จะมีแรง4นิวตัน แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าทิศทางของการออกแรงเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนดูที่หัวลูกศรครับ ส่วนภาพด้านขวามือเนี่ยก็เป็นการดึงวัตถุด้วยเครื่องชั่งสปริง2อันครับ ขนาดของแรงก็ใส่ลงไปด้วยว่ากี่นิวตันทิศทางของแรงเท่าไหร่ก็ดูจากหัวลูกศรได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับนำเสนอแผนภาพครับแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆหรือว่ากลุ่มอื่นๆในห้องเรียนและร่วมกันตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนนะครับร่วมกันคัดเลือกผลงานที่โดดเด่นหรือว่าที่ถูกต้องสวยงามอาจจะถูกใจพวกเรา ก็ได้นะครับจัดแสดงผลงานครับเผยแพร่ในเว็บไซต์หรืออาจจะเป็น Facebook ของโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนห้องอื่นๆและคนอื่นทั่วไปด้วยนะครับ นักเรียนนะครับสามารถตรวจสอบหรือประเมินขั้นตอนต่างๆที่นักเรียนได้เรียนมาในบทเรียนวันนี้นะครับว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างจุดบกพร่องอะไรบ้างที่นักเรียนเนี่ยอยากเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าสงสัยเพิ่มเติม สามารถระบุหรือว่าบอกคุณครูประจำวิชาได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับเป็นแบบทดสอบปรนัยนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับแรงในชีวิตประจำวันเรื่องแรกไปดูเลยครับ ข้อ1ครับนักเรียนถ้ามีแรง2นิวตันและแรง5นิวตันครับกระทำต่อโต๊ะในทิศทางเดียวกันเนี่ยแรงลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่ครับ ออกแรงในทิศทางเดียวกัน แต่ไม่ได้บอกว่าซ้ายหรือขวานะครับให้นักเรียนจินตนาการเลยว่าซ้ายหรือขวาก็ได้แต่แรง2แรงนี้ออกแรง ในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่ครับ คิดออกไหมครับคำตอบก็คือ7 นิวตันนั่นเองครับเหตุผลก็คือถ้าออกแรง2แรงนะครับกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันเนี่ย ผลรวมของแรงทั้งสองนั้นนะครับ ก็จะต้อง นำแรงทั้งสองแรงนะครับมาบวกกันนะครับจะได้เท่ากับ7 นิวตันนั่นเองครับ ข้อที่2นะครับ A และ B ออกแรงกระทำต่อวัตถุดังภาพนี้ครับ วัตถุ X นะครับ ลักษณะสี่เหลี่ยมสีขาวนี้ B นะครับออกแรงผลักวัตถุ นะครับกระทำกับวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายใช่ไหมครับ6 นิวตัน ส่วน A เนี่ยออกแรงดึงวัตถุ2 นิวตัน คำถามครับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ X มีค่าเท่าใดครับและเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด ข้อที่ 1 2 นิวตันเคลื่อนที่ไปทาง A ข้อที่ 2 4 นิวตันเคลื่อนที่ไปทาง B ข้อที่ 3 6 นิวตันเคลื่อนที่ไปทาง B และข้อ 4 ครับ8 นิวตันเคลื่อนที่ไปทาง A สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจในโจทย์นี้นั่นก็คือนำ2แรงมาทำไมครับ มารวมกันครับ คำตอบก็คือ8 นิวตันครับและเคลื่อนที่ไปในทิศทาง A ครับ เพราะว่าการออกแรงทั้ง2แรงนี้มีแรงไปในทิศทางเดียวกันครับจึงนำ2แรงนั้นมารวมกัน นั่นก็คือ8 นิวตันและเคลื่อนที่ไปในทิศทาง A ครับ ข้อที่3นะครับข้อใดเป็นเครื่องมือในการวัดแรงที่กระทำต่อถุงทราย จากกิจกรรมที่นักเรียนได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับสามารถตอบได้เลยครับคำตอบก็คือ เครื่องมือไหนครับ ข้อที่2ครับเป็นเครื่องชั่งสปริงนะครับใช้วัดแรงที่มากระทำต่อวัตถุหรือแรงโน้มถ่วงของโลก โดยแรงนี้นะครับมีหน่วยวัดเป็นนิวตันก็ตั้งชื่อตามท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับผู้ที่เป็นคนค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองครับจากกิจกรรมนี้นะครับบทเรียนในเรื่องของการรวมแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ในเรื่องนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ